บัดนี้วันที่ 8 มกราคม เป็นวันที่ 6 ที่ข้าพเจ้า วชิรินทร์ ลพนพรลาภ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทสวด บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. 4 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
6. บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา 7. พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 8. ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ 9. สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ 10. รัตนสูตร ยานิทะภูตาสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอัตริเค สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทัสเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายะ ทิวาจารโตจะหันรันติ เยภลิง ตัสมาหิเนรักขถาอปัตมตา ยังกินจิวิตังอิทาวาปุรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัจฉคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกิจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปาริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกันจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะ สะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยะ สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหะพะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฑเหนะ สิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคัยหะ ลัทธามุทานิพพุติง ภุชฌมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยะทินทะขีโล ปะฐะวิง สิโต สิยา จะตุพภิ วาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อริยสัจจานิ อเวจาปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเยนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิเต โหนติ ภุสัปปะมาตา นะเต ภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สหาวัฏสัสสนะสัมปทายะตายสุธรรมาชหิตาภวันติ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลปตังวาปิยทัจจิกินจิจตูหาปาเยหิจวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภัพโตอภโพกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิจฉทายะ อภพตาทิฏฐปทัสสะพุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วันนัปปะคุมเพยถาปุสิตะเค คิมหานามาเสปะธรรมัสมิงคิมเหตถุปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุหิชันทานิพันติทีรายถายามปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิถาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอัตาลิเค ตถาคตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหนตุ ยานิถะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิกเข ตถาคตังเทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหนตุ ยานิถะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิกเข ตถาคตังเทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหนตุ 11 อาตานาติยปริตรบทย่อ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมาติกันโต นิพพุโต จตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง 12 อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเส สัทธิงภุคสัทธเสนาตระตะโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอธิตังการจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงอภิกขเวอธิตังรูปาอธิตา จักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัพพโสอธิโตยามปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทายิทัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินา อธิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโสอธิโตยัมปิทังโสตสัมปจปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินา อธิตังชาติยาชรามารณีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิ อาทิตันติวาทามิ คานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัพพโสอธิโตยามปิทังคานสามผัสสะปะ จยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโทหักขินา อธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโอมานาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชีวหาอธิตารสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัพพโสอธิโตยปิทังชีวหาสัพพสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเค หิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวาทามิกายโยอธิโตโพธพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิโตยัมปิทังกายสัพพสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินา อธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโสอธิโตยามปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินา อธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ เอวังปะสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัพพเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัพพสะเสปินิพินทติยามปิทางโสตสัพพสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมปเสปินิพินทติยามปิทางคานะสัมปสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติชีวหา ยาปีนิพินทติรเสสุปีนิพินทติชีวหาวิญญาเนปีนิพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทังชีวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมินปีนิพินทติ กายสมินปีนิพินทติโพธเพสุนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมภเสปีนิพินทติยามปิทังกายสัมปัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมินปีนิพินทติ มานัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมภเสปีนิพินทติยามปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมินปีนิพินทตินิพิทันวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอาถตายาติปชานาติติอิธามะโวจะภะคะวาอาตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจาปนะเวยากรณสมิงพันยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายาอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ13อานัตตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควาปานจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอตาอภวิสานายิทังรูปังอาพาทยาสังวัตยะ รับเพทะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทยาสังวัตตินาจะรับปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาพาทยาสังวัตยะ ระเพทาจเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตติ นาจารปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทยาสังวัตยะ ลัพเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทยาสังวัตติ นาจาระปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสังสุ นายิทังสังขาราอาพาทยาสังวัตยุงลัมเพถะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทยาสังวัตตันติ นาจาระปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสัญญายิทัง วิญญาณังอาพาทยาสังวเตยะละเพทะจะวิญญาณี เอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทยาสังวัตติ นาจารัมภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิงมัญญะถะภิกขเวรูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสมิอัตตาจีโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวเวทนานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถภิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนัง อาชาตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวา หินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนา อาชตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอาจตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะ เมโสอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอาจตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาจตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาทัตถพัง เอวังปะสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติ เวทนายปีนิพินทติ สัญญายปีนิพินทติ สังขาเรสุปีนิพินทติ วิญญาณสมิงปีนิพินทติ นิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติยานังโหนติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิทมวโวจะภควาอาตามานาภิปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยยากนัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ